เอาปะเอาขอผมขอป้ายประกาศอันนี้นะครับประกาศบอกว่าคุณชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอามาติดให้เบคำเสียงหน่อยนะครับผมจะเอาไปยื่นเวลา คุยกับเขาอย่างเงี้ยผมจะได้ยินอ่ะชนะแล้วนะครับนี่สินะ
ไม่ชนะหรอกค่ะทุกคนบอสเขาชนะแล้วดูดีงานเขาแบบเยอะกว่าเห็นปะวิ่งงานทีสองสามงานวันหนึ่งอะ
อันนี้ก็ จริงอ่ะเนาะมันก็อาจจะจริงอยู่
ขายของลูกค้าก็แบบร้านแตกตลอดอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะหนูจะเอาอะไรไปชนะเขา
ใช่เราก็ร่างไลฟ์สดขายของแต่ละคือมันก็คนดูเหมือนอัพตลอดเลยเหนื่อยเหนื่อยอะไรเงี้ย
เออคนดูเป็นหมื่นขายได้เป็นล้านเนี่ยใครจะไปสู้
ไม่ไม่ว่าไม่พูดไม่พูดเราไม่พูด
เรื่องดามงดราม่าก็มีทุกวัน มันเลิศจริง
ผมไม่ใช่คนแบบนั้นครับผมเป็นคนมีสติมีความ คิดที่
ๆไม่มีสติค่ะเดี๋ยวนี้เริ่มโพสต์เยอะแล้วนะกลับมาโพสต์เยอะแล้วนะ
โพสเรื่องอะไรครับ อะไร
หลายเรื่องนะฉันเห็นนะ
คุณ คุณเห็นอะไรอีกเรื่องจริงคือโทรมาแต่ละรอบคือ ผมอยากให้ทุกคนนั่งฟังกับผมมาก คือเขาเป็น
โพสต์อะไรเยอะแยะ
คือเขาเป็นห่วงใยผมมาก
เราอยู่ของเราแบบสวยๆ
คือ ผมเจ็บคอมากครั้งหนึ่งเวลาผมคุยกับเรื่องจริงผมเจ็บคอมาก
ถูกไหมทุกคนเราอยู่ของเราแบบเชิดเชิดเราอย่าให้คุณค่าใครทั้งนั้นเราจะไปดราม่าทำไม
เจ็บคอเจ็บแบบคำถาม คำถามเยอะหมดคำถามเยอะมากแบบ คำถามเยอะมากแบงค์แบบผมแบบโอ้โหผมแล้วผมขึ้นศาลขึ้นศาลผมยังไม่ขึ้นหนักเท่ากับแบงค์จริงเลย คำถามจากแบงค์จริงคือหนักกว่าศาลไทยฟง
เบื่อจะบ่นแล้ว
ต้มโต๊ะว่ะ เนี่ยกำลังจะไปงานนั้นนี่ ไปฟัง
พี่นัตตี้เป็นไงบ้างคะ
แม่ไปไหนอ่ะ แม่ไปใส่ เอานี่ออกไงวะ นี่เดี๋ยว
ก็กดพื้นหลังแล้วก็กดกดเอออย่างนั้นแหละ
ไปซื้อ
แม่แม่ครับคุณ
แม่แซมสวัสดีค่ะคุณแม่แซมแมนมากขับมอเตอร์ไซค์
เชื่ออะไร เอาพี่เพียงไปเร็ว
แม่แซมสวัสดีค่ะ
อย่ามาห้าฟินไง
บอส เต็มแชทแม่
อะไร
เจ้าสาวเต็มแชทเลย
มีอันนั้นบ้างอันนี้บ้างใช่ไหม
แม่
กระซังมาทอง
อะไรหรอ
วันนี้ก็วันใหม่แล้ว เอาคุยคุยกับแม่แซมหน่อย
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น
ไปไหนอ่ะ
ไปซื้อข้าวค่ะน้องเบส
แม่แซมขับมอเตอร์ไซค์เองเลยเหรอ
น้องเบสกินข้าวหรือยัง หรือกินแต่แอปเปิ้ล
กินแล้ว
<laughs> โอ้ย
ทำไมรู้อ่ะ
แม่ดาราเขากินอย่างอื่นอยู่ไม่ใช่กินแอปเปิ้ล
กินแล้วค่ะกินแอปเปิลนั่นแหละ
เบ้ข้าวเสียงชอบกินแอปเปิ้ลนะครับทุกคนถ้าเกิดมาหน้าเวทีไม่ต้องซื้ออะไรมาฝากนอกจากแอปเปิ้ล ไปตั้งไฟบ่นี่
นะ ไปพุ่นบ่
เออมันนี่ไม่ไหลดิ
เลย เอารถ
มีรถมีรถบอ
ไปเกตีเถอะแล้ว เออ
ฟอร์ดอยู่ไหน
จอดอยู่ข้างในประกล้องจอดขวางเป็นสามเหลี่ยมนี้เลยกับพี่อา
หรอ
ถูกต้องไม่มีแต่คนชมฉันเห็นไหม
ว่าอะไรครับ
ฉันบอกว่าไม่ต้องโพสต์เยอะนี่มีคนบอกว่าพูดถูกพูดถูกพูดถูกถูกเห็นไหมล่ะ
พี่น้องอย่าบอกอะไรแล้ว เบสน่ารัก
เห็นไหมแม่ เราแบบ เป็นดาราแล้วเราแบบระดับแบบดารา you know เราไม่ต้องให้คุณค่าอะไรทั้งนั้นเราอยู่สวยๆยังไงคนก็ดูเราอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องโพสอะไรถูกไหมคะทุกคนเราเป็นดาราแล้ว บอกบิ๊กซิ เป็นดาราแล้ว
ทุกคน ผมไม่พูดนะครับผมจะฟัง
ซุปตาร์แล้ว
ผมไม่ฟังอย่างเดียวทุกคน
มันก็เป็นดาราแล้วไงอะถูกป่ะดารายังตามไปคอมเมนต์เขาเลยแปลว่าเขาก็คือดาราแล้วไม่งั้นดาราจะไปคอมเมนต์ทำไม
ผม ก็เยอะอยู่นะดารา
ปกติดาราเขาไม่คุยเด้อ
จริงเหรอ
เขาคุยด้วยเนี่ยแปลว่าเราก็คือดารา
กินหรอกูสั่งมาเองนี่
มันมันยิ่ง
ได้ครับผมผมจะเชื่อฟังครับ
ปรากฏพรุ่งนี้โพสต์อีก
โอเคเราจะเชื่อฟังนะครับ
ปรากฏเย็นนี้โพสต์เลย
ไปนะ ชิ
คาเฟ่บางบอด
ครับพี่อุดรจ้ะใช่จ้ะ
แฟนบอก เอาไปเกตีไปครับ
ผมจะรับทราบรับฟังนะครับและปฏิบัติจะปฏิบัติตาม
ทะเล
คำสั่งของผู้บังคับบัญชาการ
ตามแค่ตอนบ่ายโมงสามสิบนั่นแหละพอหกโมงเย็นปุ๊บโพสต์
ไม่ไม่โพสไม่มีอะไรไม่อะไรหรอกอยู่อยู่ซื่อ อยู่ซื่อๆเจ็บจ้าเด้อเด้อเด้อน้ำเจ็บ
<laughs> อยู่ๆก็เต้น
โอเครับทราบหยุดบทได้แล้วพอแล้วเข้าใจแล้ว
อยู่ๆก็เต้น
ปฏิบัติตาม อันนี้คุณเนี่ย
เนี่ย
ผมจะทำตามครับรับทราบ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี หายห่วง ขอแค่บอกจะจัดให้อันนี้เอาขนมมา
ได้ถ้าเขาโพสต์ปุ๊บหนูกดลบเลย
ลบอะไรอ่ะ
ลบโพสต์เลยถ้าโพสต์ดราม่าปุ๊บแบบ ให้ซีนใครอีกเนี่ยกดลบเลย
แต่เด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 
เชิดค่ะเราเชิด
แต่เด
เป็นดาราค่ะเราเป็นดาราเราอยู่แบบ high class สุดๆเราแบบไฮโซ
เด
ต้องพูดเลย
เขาไม่ได้เกี่ยวกับนมไม่บ้า
เอาพอเย็นนี่กี่ว่าเอามากินกับต้ม
เธอเคยกินนี้ปะขนมนี้ปะ
มันคืออะไร
พี่น้องไปถือจมคอยถือจม
ขนมปังอะไร
นี่กล่องอะไรวะ ของกูปะ เราต้องเตรียมตัวไปแล้วนี่
น้ำ น้ำตาล
สไตล์เราเลยบอ วันนี้คืนนี้กูกินกูกินน้ำทาง มีแค่นี้เหรอมีอันเดียวแค่นี้เหรอ
กิน เนี่ย เอาสิแกไปอันนึงแล้ว
ถ้าถ้าเฟซเออถ้าโพสต์โดนลบก็ แปลว่าอะไร
แปลว่าเบสลบ
ทำไมเบสกดลบได้
แล้วทำไมหนูจะกดลบไม่ได้ไม่เห็นยากเลย
<laughs> <laughs> บอกไปเด้อบอกไปอีกละเอฟซีบอกไปเจ้าของอีกละโป้เจ้าของอีกละ
อ่ะเราจะกดลบให้หมดอะอะไรที่ดราม่าเนี่ย
เจ็ดสิบ
อุ้ยหนักหกสิบห้านะครับ
เขาดังแล้วค่ะเขาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาดังแล้วดาราก็รู้จักเขาเยอะแยะเขาเป็นดาราแล้วเขาไม่จำเป็นต้องโพสต์เลยดราม่าแล้วขายความเป็นตัวเองที่แบบว่าเออฉันเป็นดาราฉันแบบไฮโซฉันแบบมีตังค์แน่อย่างนี้เลย
เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องอ่านคอมเมนต์ด้วยอ่านคอมเมนต์ด้วย
เราต้องหายอย่างนั้นแล้วเราจะไม่ต้องขายดราม่าทำไม
ขายอ่านคอมเมนต์ด้วยครับว่าคอมเมนต์ว่าอะไรนะ
ทำไมกดลบได้แล้วทำไมกดลบไม่ได้
ขนมไหมครับทุกคน วันนี้ผมมีไลฟ์สดทุ่มหนึ่งนะครับทุกคนอย่าลืมมาดูผมด้วยนะหนึ่งทุ่มตรง
วันนี้ขายอะไรคะ
ขายความน่ารักไม่ต้องขายอะไรเลยเพราะเรามันน่ารักอยู่แล้วมันหน้าตามันบ่งบอกถึงยอดวิว
ก็รู้นี่แล้วทำไมชอบขายดราม่าก็รู้นี่
ใครไปขายดราม่ามันมาเองเขามาเอง
มันมาเองก็ไม่ต้องให้คุณค่าก็เลิกโพสต์
พี่น้องบอกว่าจะเป็นอย่างที่ถือจมเลยวะ
พอโพสต์ปุ๊บมันก็กระจายเพราะว่าเธอดังเข้าใจไหมถ้าเธอไม่ให้ดราม่าแบบมาอยู่ตรงนั้นได้ก็ไม่มีคนรู้เธอไม่โพสต์ก็ไม่มีใครรู้
โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วพี่น้องไปตายแล้วบ๊ายบาย
ชนะซะ <laughs> เดินหนีแหละ
หนึ่งพันห้า ให้กู เอา
ความเยอะ
แต่กันห้าก่อน อันนี้คือรางวัลจากโตเกียวมิวสิกได้นั่นนี่อันนี้คือรางวัลอะไรนะ
ตุ๊กตาทองเหรอ
ตุ๊กตาไม่ใช่เขาเรียกว่า นักแสดงอะไรทุกอย่างของยูริไปแล้วอ่ะ
อืม
ค่ายเพลงยอดเยี่ยมมาเลยวะ
เออ
แมนแมนแมน
นั่นแหละ
พี่น้องเคยเห็นแล้วว่าเศร้าจมเคยถือผ้านมาบุญนะ ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ ลงกลุ่มที่เราเราเดินทางมันจะข้ามแล้วนี่
ที่เดี๋ยวมันมาเลย
จะตอบเพื่อนไหนวะ
เจ็ดสิบเจ็ด
อาตีลงกลุ่มแมวพร้อมแล้ววางสิ เนี่ยต้องเดินทางไปทำงานอีกนี่ พี่น้อง
เดินทางปลอดภัยค่ะ
เอามา
น่ะโพสต์อะไรอีกโพสต์อะไรอีกหรือเปล่า
ถ้าไม่ส่งความลง ตัว พี่น้องผมก็เรียนโทษสารมนเนี่ยเขาย่าน
รีบรีบหาวันเร็วบีบีเนี่ย เดี๋ยวเขาจะต้องไปเที่ยวปีใหม่กันแล้วเด้อเขาจะแบบต้องเอาตังค์ไปซื้อตั๋วเครื่องบิน
เอซีไม่ ไลฟ์ที่ไหนไลฟ์ไลฟ์ที่บ้านบ้านเดิมหรือบ้านหลังไหน
บ้านเธอนั่นแหละจะให้คนมาบ้านฉันเหรอ เยอะเกิน
อ้าว
เธอก็เสียสละ
ก็ถาม
เธอก็เสียสละให้คนไปบ้านเธอ
ก็ให้เขา คือเราอ่ะบ้านเราได้อยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงบ้านถ้าบ้านบ้านก็ให้ เอฟ ซี พูดหน่อยให้โอกาสเขาได้เม้นหน่อยสินะ
อ๋อโอเคโอเคทุกคนเม้นเลยว่าบ้านบิ๊ก
หาที่นั่งดีๆบ้านรับทรัพย์เขาบอกเออบ้านบ้านหลังรับทรัพย์จริงๆนะ คือบ้านเป็นบ้านแบบเขาเรียกว่าอะไร built-in ก็ฟรีเฟอร์นิเจอร์ก็ฟรี
อย่ามาบ้านเบสทุกคนเบสจะดูซีรีส์ให้คนอื่นไปนู่น
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ผมก็บอกว่าให้ บ้านรับทรัพย์จบบ้านได้
จบบ้านบิ๊กจบบ้านเบสเบสจะนอนดูซีรีส์
รู้รู้หรือเปล่าว่าใครอยากรู้ว่าชื่อไฟบ้านหลังนั้นชื่ออะไรทุกคนต้องรอดูวัน ถัดไปวันที่เราไปไลฟ์อีกต่อไปจะจะเปิดให้เบิ้งพี่น้องตอนนี้เบิ้งเบิ้งบ่ได้
ทำไมต้องอยากรู้ชื่อ Wi-Fi ด้วย
เอาก็ต้องรอติดตาม
เพื่ออะไร
เอามันคือเอ้ยมันมันมันเตือนอะไรวะ พูดอะไรผิดวะเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันเตือนบ่อยวันนั้นฉันไลฟ์กับป้าดาวก็โดนเตือน
เตือนว่าอะไรอ่ะ
แบบว่าพูดถึงสินค้าโดยที่ไม่ได้ปักตะกร้าอะไรเงี้ยแต่ฉันไม่ได้พูดถึงสินค้าก็งง
พี่เนียนให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี่
ทำไมต้องเดาชื่อ
แล้ววันนี้
Wi-Fi กันด้วยอ่ะ
อยากฮู้บอพี่น้อง
ฉันรู้อยู่แล้ว
โอ้เออว่ะไปเนาะ
วันนั้นฉันก็ใช้ Wi-Fi ฉันก็รู้ แต่ทำไมต้องให้คนทายอยู่หรอ
ก็ต้องถ่ายตัวเนาะ
ทายแล้วทำไมชนะทายถูกได้อะไรได้รางวัล
แสดงว่าเขาติดตามเราจริงเขารู้ว่าเราที่ การที่เราทายใจแฟนคลับอ่ะมันแปลว่าเราจะรู้ว่าเขาอ่ะใส่ใจเราเรื่องอะไรบ้าง
แล้วแฟนคลับทายใจเราถูกไหม
อ่ะ อยากรู้ Wi-Fi ผมชื่ออะไร อ่ะดูสิ Wi-Fi ผมชื่ออะไร ต้อง
เนี่ยเขาก็พิมพ์มาเนี่ยเขาก็รู้กันหมดแล้วเนี่ย
ไม่เคยพูดนะ รู้ได้ไง ไม่เคยพูดไปหาสืบได้เลยไม่เคยพูดไม่เคยพูดไหน
แต่ไม่แต่ก็ถูกบางคนไม่ถูกบางคน
ถูกถูกอยู่แต่ไม่ครบปะ
อืมมันยาวกว่านั้น
มันยาวเชื่อแฟนมันจะยาวเลย ไม่เคยพูดใช่ผมไม่เคยพูดผมไม่ค่อยผมเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วผมเป็นคนนิ่ง
โอ้ ผมเป็นคนไม่ค่อยพูด <laughs> อยู่ๆก็บอกว่าเบสจะไปไลฟ์ เอ้ยไม่ใช่จะไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอะไร ตอนนั้นยังไม่ได้คุยเลยว่าจะไปขึ้นจริงไหมอยู่ๆก็พูดก่อนละ
ก็ต้องขึ้นถ้ายังไงก็ต้องขึ้นแล้วมีเหตุผลอะไรถึงจะไม่ขึ้นเนาะ
เขาเหมือนแบบมันมือชกอะทุกคนว่าเขาพูดไปแล้วไงหนูเลยต้องไป
ไม่ โมมันผู้ชมเรากลับมาก่อนพี่น้อง
<laughs> นี่มีคนถูกแล้วเนี่ย
ไหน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 
มันขึ้นเหมือนกันปะวะเครื่องเธอกับเครื่องฉันอะ มีอยู่อันนึงถูก
ปักหมุดได้ปะ
ทำไม่เป็น
บ่เปลี่ยนจักยัง ไหนวะ
นี่อะถูกอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูตรงไหนวะ
เมื่อกี้เห็นมีถูกสองคนอะแค่สองคนเท่านั้น
มันเป็น Family นี่ บี บี Family
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอีกอันนึง
อ๋อถูกแล้วว่ะ
มันมีคนถูกสองคน
นี่ ปักหมุดตรงไหนนะ
นี่ถูกสามคนละ
ถูกแล้วเออถูกถูกถูก แต่ผมไม่รู้ว่ามันปักหมุดยังไงนะครับผมก็ไม่แน่ใจก็ไม่เป็นไรหรอก
แหม กดค้างค่ะแล้วปัก ค้างในคอมเมนต์นั้นแล้วก็ปักใครกันแน่ทำไม่เป็น
เราถ้าเรา ถ้าเราวิดีโอคอลมันน่าจะไม่ได้ ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
บ้าแต่หนูทำไม่เป็นตัวเองก็ไม่ทำเป็นเลยงง
รอนั่งรอนี่นั่งรอรถออกว่ารอทีมงาน
ฉันก็รอลงแล้วฉันจะเปิดทีวีละ